เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 69 หยูหมัวมัวเกรงว่าเจ้านายตนจะได้รับบาดเจ็บ ฝีเท้าพลันนิ่งชะงักไม่กล้าเดินต่อ เพียงมองอย่างร้อนใจ หนังคนชั้นต่ำ เจ้ากล้าฆ่าข้าหรือ มู่อิงซวงปลายตามองมู่อิงซีที่ถือกริชจ่ออยู่ที่คอตน ถามด้วยน้ำเสียงดุดัน นางเกลียดที่มู่อิงซีไม่สามารถปิดบังฐานะตน จนทำให้นางต้องลำบากถูกส่งตัวมาแต่งงาน นางโกรธที่คิดว่าตนเองหลบซ่อนดีแล้ว สามารถซุ่มจู่โจมได้สำเร็จ คิดไม่ถึงว่าช่วงเวลาที่โผล่เข้าไป จะกลายเป็นถูกมู่อิงซีรวบตัวเอาไว้แน่นในมือ มู่อิงซีก่อนหน้านี้ ที่เมื่อโดนตบตีก็ไม่ทำคืน ด่าทอก็ไม่ด่าคืน เวลาผ่านไปเพียงครึ่งปี นางคล้ายกับเปลี่ยนเป็นอีกคน ความว่องไวของร่างกาย คาดไม่ถึงว่าจะคล่องแคล่วขนาดนี้ นี่เป็นมู่อิงซีที่นางรู้จักจริงหรือ เจ้าด่าใครว่าเป็นนางคนชั้นต่ำ ด่าเจ้า มู่อิงซวงต่อปาก รู้สึกถึงความไม่ปกติในทันที จึงหยุดเสียงลงกระทันหัน จากนั้นก็กัดริมฝีปากแรงๆ น่าสมเพช ตกหลุมพรางที่นางวางไว้ ยังปากกล้าด่าทอนางอีก มู่อิงซีหัวเราะหยัน ความฉลาดปราดเปรื่องของมู่อิงซวง ทำได้เพียงแค่พูดโดยไม่มีเหตุผล สูญเสียการคุ้มครองจากพ่อแม่ตน นางก็เป็นได้แค่คนไร้ประโยชน์มิใช่หรือ มู่อิงซวงคาดเดาได้ว่าอีกฝ่ายไม่กล้าฆ่าตนแน่ จึงพยายามขืนตัวเองออกจากมือนาง แต่กลับพบว่ากริชซึ่งจ่ออยู่ที่คอนาง ยิ่งเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งขัดขืนยิ่งรู้สึกเจ็บ สำนึกได้ว่าลำคอตนอาจถูกตัดขาดได้ทุกเมื่อ นางตกใจจนไม่กล้าที่จะขยับอีก กริชที่มู่อิงซีถืออยู่ เป็นกริชที่บิดานางให้มาไว้ป้องกันตัว แหลมคมไร้สิ่งใดเปรียบ หรือมู่อิงซีตั้งใจจะฆ่านางจริงๆ เจ้าอย่าทำอะไรบ้าๆนะ คิดว่าฆ่าข้าแล้ว ยังจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้หรือ เพราะความกลัวเสียงที่เอ่ยออกมาของมู่อิงซวงจึงสั่น ฮะ หากความระมัดระวังตัวของข้าต่ำกว่านี้ คงถูกเจ้าลอบทำร้ายได้สำเร็จ ข้าก็เพียงหนามยอกเอาหนามบ่ง เมื่อครู่ข้าเพียงตั้งใจสั่งสอนเจ้า โอ้ เช่นนั้นข้าสั่งสอนเจ้าบ้างก็คงดี มู่อิงซียิ้มเย็นชา จากนั้นจึงขยับกริดออก มู่อิงสวงเห็นอันตรายตรงหน้าไม่มีแล้ว คิดอยากสู้อีกครั้ง รีบหนีออกจากเงื้อมือนาง แต่ทันใดนั้นข้อพับเข่าก็ถูกเตะอย่างแรง ล้มคุกเข่าลงบนพื้นเสียงดังตุบ เห็นแสงจากคมเงาวับของกริดจ่ออยู่ที่คออีกครั้ง ถูกกระทำอย่างไม่ให้เกียรติ ชั่วขณะนั้นความโกรธของมู่อิงซวงปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง มู่อิงซี่นางหญิงสารเลว คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะกล้าทำเช่นนี้กับข้า หากท่านพ่อรู้ว่าเจ้ารังแกข้า จะต้องตีเจ้าจนตายแน่ เจ้าคิดว่าที่นี่คือแคว้นตงชี คือจวนแม่ทัพมู่ คิดว่าเจ้ายังสามารถกลับไปที่นั่นได้ ตื่นเถอะ ฝันกลางวันให้น้อยหน่อย มู่อิงซีถอนหายใจพลางเอ่ย รับมือกับคู่ต่อสู้ไร้ฝีมือเช่นนี้ ยกกริดเอาไว้ก็เมื่อยมือเปล่า เธอจึงขยับกริดออกจากคออีกฝ่าย มู่อิงสวงใช้โอกาสในตอนนี้ คลานกระเสือกกระสนไปข้างหน้าอย่างคนตกที่นั่งลำบาก คุณหนูไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าคะ อยู่หมัวมัวรีบร้อนพุ่งไปข้างหน้า ประคองมู่อิงสวงขึ้น ตรวจสอบดูคอของนางอย่างละเอียด เมื่อดูแล้วไม่พบเจอบาดแผล จึงค่อยรู้สึกโล่งใจ มู่อิงซีดอกกริดที่อยู่ในมือเล่น จากการประเมินของเธอ นี่ต้องเป็นอาวุธที่ไม่เลวชิ้นหนึ่งแน่ บนใบมีดสลักอักษรมู่ไว้ ตาเฒ่ามู่มอบมันให้กับบุตรสาว ไม่กลัวว่าจะเปล่าประโยชน์หรืออย่างไร หญิงสารเลว ตอนนี้เจ้าพอใจแล้วใช่ไหม บังคับให้ข้ามาที่แคว้นเป่ยโม่เพื่อแต่งงานได้ เจ้ามีความสุขแล้วใช่ไหม ลืมแล้วหรือว่าตอนนั้นเจ้าสาบานต่อหน้าท่านพ่อ จะปิดบังฐานะตนเองตลอดชีวิต ใช้ชีวิตเป็นตัวแทนข้าอยู่ที่แคว้นเป่ยโม่นี่ผ่านไปยังไม่ทันจะถึงครึ่งปี เจ้าก็ผิดคำสาบานแล้ว หรือเจ้าไม่กลัวถูกฟ้าผ่าทำให้แม่นมของเจ้าตายไร้ที่ฝังไปด้วยกันหรือ หลังแน่ใจว่าตนเองอยู่ห่างจากอีกฝ่ายในระยะปลอดภัย มู่อิงสวงก็เริ่มเอ่ยปากด้วยความโอหังอวดดี มู่อิงซีขมวดคิ้ว ฟังคำสาปแช่งที่น่าสมเพชของนางแล้ว ความทรงจำในเรื่องเมื่อตอนนั้นก็ค่อยๆหวนกลับมา มีเรื่องเช่นนั้นจริงดั่งนางว่า เจ้าของร่างเดิมใช้ชีวิตของตนในการสาบาน แต่นางตายอยู่ที่ถนนกวานซานานแล้ว อีกอย่างฐานะของเธอไม่ใช่ตัวเธอเป็นคนเปิดเผย แล้วคำสาบานมันเกี่ยวอะไรกับเธอเล่า กริดหมุนอยู่ในมือเธออย่างคล่องแคล่ว มุมปากปรากฏรอยยิ้มเย็นชา ขณะเดินเข้าไปใกล้มู่อิงซวงและหยูหมัวมัว บังคับให้ทั้งสองต้องก้าวถอยหลังด้วยความไม่วางใจ ในที่สุดจึงล้มลงบนพื้นอย่างแรง เจ้าช่างพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำให้ข้าแต่งงานแทนให้ข้าต้องรับความอัปยศแทนส่วนตัวเจ้ากลับมีความสุขอยู่ที่จวนแม่ทัพมู่เจ้าทำสิ่งเหล่านี้โดยไม่เกรงกลัวว่าจะถูกฟ้าลงทัณฑ์แล้วข้าจะกลัวทำไมหากฟ้าสามารถลงทัณฑ์ได้จริงผู้ที่จะโดนเป็นคนแรกก็คือเจ้า มู่อิงซวงไม่มีเวลาสนใจความเจ็บที่บั้นท้ายสองตาจ้องเขม็งที่กริดบนมือมู่อิงซีเกิดความกลัวว่าหากไม่ระวังจะพลาดถูกมันจ่อข่มขู่ที่คอจนถึงขั้นปาดคอนางได้จึงกระถดตัวไปด้านหลังอย่างคนขี้ขลาด อยู่หมัวมัวขวางอยู่ตรงหน้ามู่อิงซวงปกป้องนางเอาไว้ด้านหลังของตนอย่างมั่นคง คุณหนูห้าคุณหนูของข้าทุกวันจะส่งจดหมายไปที่แคว้นตงชีโดยใช้นกพิราบท่านไม่กลัวว่าคุณหนูจะนำเรื่องที่ท่านทำไปบอกแก่ท่านผู้เฒ่าหรือ ไม่ผิดอย่าคิดว่าตัวข้าอยู่ที่นี่แล้วจะไม่มีทางจัดการเจ้าได้ข้าจะบอกท่านพ่อแน่หากท่านพ่อรู้จะต้องฆ่าแม่นมของเจ้าทันทีไม่สิฆ่านางเลยจะดูง่ายเกินไปต้องทรมานนางให้มีชีวิตอยู่ไม่สู้ตายก่อนเมื่อเหลือลมหายใจสุดท้ายค่อยให้คนส่งนางมาที่นี่เพื่อให้เจ้าดูสิ่งที่เจ้าเป็นคนก่อ จากคำพูดของหยูหมัวมัวมู่อิงซวงจึงเพิ่งมีปฏิกิริยาตอบสนองนางรู้ว่าจุดอ่อนของมู่อิงซีคือแม่นมที่เท้าข้างหนึ่งก้าวเข้าไปในโลงศพแล้วนางเคยใช้วิธีนี้มาหลายครั้งก็ไม่พลาดตอนนี้จึงงัดขึ้นมาใช้อีกครั้งหวังให้นางคุกเข่าลงขอร้องอ้อนวอนเพื่อให้ตนได้ระบายอารมณ์ทว่าสิ่งที่ทำให้นางคาดไม่ถึงคือมู่อิงซีไม่มีท่าทีกังวลใจแม้แต่น้อยสตรีผู้นั้นค่อยๆนั่งลงตรงหน้าพวกนางโดยที่สีหน้าไม่เปลี่ยนกริดในมือดันปลายคางของนางขึ้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงข่มขู่ เจ้าจะลองดูก็ย่อมได้ หากพวกเจ้ากล้าแตะต้องนางแม้เพียงนิดข้าจะสร้างบาดแผลบนตัวเจ้าตามจำนวนนั้น ข้าพูดจริงทำจริง เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครคิดว่าตัวเองมีความสามารถเช่นนั้นหรือ โมอิงซียิ้มแต่ไม่ตอบจ้องนางเขม็งคล้ายจะมองให้ทะลุภาพทุกอย่างพันแวบผ่านเข้ามาในหัวทั้งภาพคุกเหล็กภาพการถูกรังแกนับไม่ถ้วนเธอยักไหล่ขณะที่ลุกขึ้นกริดในมือก็ถูกทิ้งลงตรงปลายเท้ารู้ว่าชีวิตหลังจากนี้ของมู่อิงซวงไม่มีทางดีเพียงเท่านี้เธอก็วางใจแล้ว หากเจ้าเข้าวังเพื่อเป็นสนมฮ่องเต้ บางทีข้าอาจไม่มีความสามารถนี้ แต่นี่ก็แค่พระชายาหยุน ฮะ ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ โม่อิงซวงมองดูแผ่นหลังนางที่ไกลออกไปเรื่อยๆ รีบคว้าดึงมือของหยูหมัวมัวแน่น นางเป็นนางคนชั้นต่ำที่เรารู้จักจริงหรือ หยูหมัวมัวมองไปทางโม่อิงซี พลางส่ายหน้าอย่างไม่แน่ใจ คุณหนู ข้าน้อยเองก็ไม่รู้ ใบหน้านั้นใช่ แต่การกระทำกลับไม่เหมือน คุณหนูห้าเมื่อก่อนไม่เคยเถียง น่าสมเพชโม่อิงซวงทุบกำปั้นลงบนพื้น แต่เพราะใช้แรงมากเกินไป นางจึงเจ็บจนน้ำตาเกือบไหลออกมา คุณหนู ส่งจดหมายให้ท่านผู้เฒ่าและหูหยิน แล้วค่อยวางแผนดีกว่าเจ้าค่ะ คนอยู่ใกล้ตัวจะถอยไม่ได้ แต่ตอนนี้กลับไปที่ห้องโถงเป็นเรื่องสำคัญ นี่ก็ออกมานานมากแล้ว จะดูไม่ดีนะเจ้าคะ อยู่หมัวมัวเอ่ยปลอบ พลางประคองนางให้ลุกขึ้น โมอิงซวงโกรธจนอดทนไม่ไหว จึงกระทืบกริดแรงๆหนึ่งที อยู่หมัวมัวถอนหายใจ หยิบกริดขึ้นมา เก็บเข้าปลอกแขนนาง คุณหนู ที่นี่คือแคว้นเป่ยม่อ ไม่ใช่แคว้นตงชีของเรา นายท่านมอบกริดให้ ก็เพื่อให้ท่านไว้ใช้ป้องกันตัว ต้องเก็บให้ดีนะเจ้าคะ อยู่หมัวมัวประคองมู่อิงซวงไป จนถึงตำหนักเสียงหยุน เดินไปได้ถึงครึ่งทาง ก็ถูกนางกำนันผู้หนึ่งที่เดินมาอย่างรีบร้อนชนเข้าอย่างจัง มู่อิงซวงโซเซล้มลงกับพื้น นางกำนันตกใจรีบนั่งลง แล้วเอาศีรษะโขกพื้นทันที ข้าน้อยสมควรตาย ข้าน้อยสมควรตาย โม่อิงสวงโกรธหน้าดำหน้าแดง การแต่งงานแรกเริ่มก็ไม่ใช่นางยินยอม แต่เป็นเรื่องยากที่จะหลีกหนีชะตาชีวิต ต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนมาถึงแคว้นเป่ยม่อ เข้าวังมาก็ไม่ได้เป็นสนม จึงเรียกมู่อิงซีมาเพื่อระบายอารมณ์ สุดท้ายกลับถูกอีกฝ่ายข่มเหง ตอนนี้แม้แต่บ่าวไพร่ยังกล้าชนนาง ตั้งแต่เล็กจนโต นางไหนเลยจะเคยต้องรับความรู้สึกเช่นนี้ ไม่รู้จักที่ตาย เดินไม่ได้ลืมตาหรืออย่างไร ความโกรธที่ไม่ได้มีเพียงเรื่องเดียวทำให้นางยกเท้าขึ้นมาถีบไปที่ร่างนางกำนัน นางกำนันถูกถีบจนล้มลงไปกองกับพื้น ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ลุกขึ้นมาแล้วยังก้มศีรษะโขกกับพื้นอีกหลายครั้ง ข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจเพคะ ข้าน้อยสมควรตาย คุณหนู ช่างเถอะเจ้าค่ะ สั่งสอนแล้วปล่อยไปเถอะ อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย หากเป็นที่จวนแม่ทัพ หยูหมัวมัวย่อมไม่คิดห้ามนาง ให้สั่งสอนบ่าวไพร่ที่ไม่รู้จักระวังตัวแน่ ถึงขั้นให้ความช่วยเหลือในการลงโทษด้วยซ้ำ แต่ที่นี่คือแคว้นเป่ยม่อ พวกนางเพิ่งจะมาถึง ไม่ควรจะก่อเรื่องตอนนี้หยูหมัวมัวรีบร้อนปลอบประโลมมู่อิงซวง แล้วดึงนางให้รีบจากไป มู่อิงซีและมู่อิงซวงเดินตามกันกลับเข้ามาในตำหนักเสียงหยุน ผ่านไปสักพัก กงกงท่านหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องโถงด้วยสีหน้ารีบร้อน ยกมือคำนับแล้วกล่าว ทูลฝ่าบาท เกิดเรื่องใหญ่แล้ว พระสนมสู่เฟยถูกผู้บุกรุกทำร้ายที่อุทยานดอกไม้อีมีเลือดออก ตอนนี้สลบไปยังไม่ฟื้น เจ้าว่าอย่างไรนะ รีบตามหมอหลวงมาเดี๋ยวนี้ สีหน้าโม่อีเสียงเปลี่ยนไปทันที รีบร้อนลุกขึ้น เดินตามกงกงออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงดนตรีหยุดลงทันที ผู้คนในห้องโถงที่ได้ยินข่าวนี้ ต่างก็มองหน้ากันเลิกลัก ฮองเฮาผุดลุกขึ้นตาม มีนางกำนัลคนสนิทคอยประคองเดินตามออกไป คนอื่นจึงค่อยลุกตามไปเช่นกัน มู่อิงซีมองไปทางโม่จิงอี้ เห็นเขาค่อยๆวางจอกเหล้าลงอย่างเชื่องช้าแล้วลุกขึ้น ไป ไปดูกัน โม่อิงซีเดินตามเขาไปที่อุทยานดอกไม้วี ยิ่งเดินภายในใจก็ยิ่งรู้สึกว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เมื่อมองเห็นผู้คนที่รายล้อม ฝีเท้าพลันเชื่องช้าลง สถานที่ซึ่งเย่ซินหลานเจอกับผู้บุกรุก คาดไม่ถึงว่าจะเป็นที่เดียวกับที่เธอและมู่อิงซวงนัดเจอกันเมื่อครู่ ตรงหน้าต้นฮาวายนั่น เป็นอะไรไป โม่จิงอี้รู้สึกถึงการก้าวเท้าที่ช้าลงของนาง จึงหยุดฝีเท้าถาม เธอส่ายหน้า ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มองเห็นโม่อีเสียงรีบร้อนอุ้มเย่ซินหลานที่สลบสลายไม่ได้สติ เดินแหวกฝ่าออกจากวงล้อม แล้วคล้ายได้ยินเสียงตะโกนบางอย่าง แต่เพราะระยะห่างค่อนข้างมาก เธอจึงได้ยินเพียงสองสามคำ จับไปขัง ไม่รอให้พวกเขาเดินเข้าไป ซื่อเซินไห่พาองครักษ์จำนวนหนึ่งเดินตรงมา เพียงเขายกมือขึ้น ทหารองครักษ์ก็แบ่งออกเป็นสองทาง ครึ่งหนึ่งล้อมรอบโม่อิงซีและโม่จิงอี้ไว้ อีกครึ่งหนึ่งล้อมรอบโม่เว่ยหยุนและโม่อิงซวง โดยสัญชาตญาณโม่จิงอี้ดึงตัวโม่อิงซีไปไว้ด้านหลัง จ้ององครักษ์ที่ล้อมรอบพวกเขาด้วยสายตาเย็นเยียบถาม พวกเจ้าจะทำอะไร ท่านอ๋องอี้ บัญชาฝ่าบาทจับตัวพี่น้องตระกูลมู่เข้าห้องขัง ขอท่านอย่าได้ขัดขืนพระบัญชาเลย ซื่อเซินให้มองม่อจิงอี้ พลางยกมือขึ้นคำนับ เหตุผล พระสนมสู่เฟยพบเจอกับผู้บุกรุก กริชที่ผู้ลอบสังหารใช้ มีตัวอักษรหมู่สลักไว้ บนพื้นยังมีถุงเงินหนึ่งใบ บนถุงเงินนั้นปักคำว่าซี่ เมื่อครู่พระชายาสองพี่น้องตระกูลมู่ออกไปจากงานเลี้ยง มีนางกำนันผู้หนึ่งแจ้งว่า นางทั้งสองพบกันตรงที่พระสนมสู่เฟยพบกับผู้ลอบทำร้าย หลักฐานทั้งหมดต่างบ่งชี้ไปที่สองพี่น้องตระกูลมู่ ซื่อกงกงพยายามอธิบายด้วยความระแวดระวัง มู่อิงซีเอื้อมมือไปจับดูที่เอว พบว่าถุงเงินของตนไม่รู้ว่าหายไปเมื่อใด หรือจะตกตอนเธอกำลังถกเถียงกับมู่อิงซวง เช่นนั้นกริชของมู่อิงซวงเล่า ก่อนจะแยกจากมา เธอจำได้ว่าโยนกริชนั้นลงบนพื้น มู่อิงซวงที่ด้อยปัญญาผู้นั้นไม่ได้เก็บกริชไปด้วยหรือ จะเป็นไปได้อย่างไร โม่อิงซวงสีหน้าขาวซีด นางคลำที่เอวตนทันที หมัวมัว กริชนั้นข้าเก็บแล้ว เหตุใดตอนนี้จึงไม่เจอแล้วล่ะ เห็นปฏิกิริยาตอบสนองของโม่อิงซวง โม่อิงซีพลันขมวดคิ้ว ความหมายคือนางเก็บกิจไปแล้ว แต่กลับทำหาย เช่นนั้นถุงเงินของเธอเล่า นึกขึ้นได้ว่าตอนกลับไปตำหนักเสียงหยุน มีนางกำนันคนหนึ่งก้มหน้าเดินด้วยความร้อนรน และชนเข้ากับเธออย่างแรง จากนั้นนางก็คุกเข่าก้มศีรษะโขกกับพื้น พร้อมกล่าวคำขอโทษ เธอไม่ได้คิดอะไรมากจึงปล่อยไป หรือถุงเงินถูกขโมยไปตอนนั้น เฮ้อ นี่เป็นเพราะเธอประมาทเอง วิธีขโมยของเธอทำกับผู้อื่นมาไม่น้อย คาดไม่ถึงว่าวันนี้จะตกหลุมพราง แต่วิธียัดเยียดความผิดให้ผู้อื่นเช่นนี้ ก็มีเพียงผู้ลอบทำร้ายเท่านั้นที่ทำได้ คุกหรือ นั่นเป็นที่กักขังสำหรับผู้กระทำความผิดหนัก เป็นไปไม่ได้ จะต้องเข้าใจผิดแน่ เหตุใดพี่สะใภ้สี่จะทำร้ายพี่หลาน มออีส่วนพอได้ยินคำอธิบายของกงกง ก็เดินเบียดออกมาจากกลุ่มคน วิ่งไปข้างหน้ามู่อิงซี กางแขนทั้งสองข้างออกปกป้องนาง ข้าไม่เชื่อว่าพี่สะใภ้สี่จะทำเรื่องเช่นนี้ ก่อนจะตรวจสอบหาความจริงเจอ จะจับคนไปไม่ได้เด็ดขาด องค์หญิงพิงเลอร์นี่เป็นบัญชาฮ่องเต้จากความเห็นของข้าน้อย องค์หญิงอย่าได้ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องจะดีกว่า มุมปากซื่อเซินไห่กระตุกอย่างแรงแค่ท่านอ๋องอี้เขาก็รับมือยากพอแล้วตอนนี้ยังมีองค์หญิงผิงเล่อเข้ามายุ่งเกี่ยวอีก ไม่ได้พี่สะใภ้สี่ไม่ใช่คนที่จะทำเรื่องเช่นนี้เสด็จพี่ต้องเข้าใจผิดแน่โมอีส่วนยืนกรานที่จะขวางอยู่ตรงหน้าไม่ขยับแม้แต่น้อยเห็นนางตั้งใจปกป้องตนโมอิงซีจึงยิ้มเล็กน้อยเจ้าเด็กคนนี้ช่างทำตามใจตนเองเดือนก่อนยังอยากให้พี่สี่ของนางหย่ากับเธอตอนนี้เข้าข้างเธอขณะกำลังคิดจู่ๆก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโวยวายเพราะความหวาดกลัวของมู่อิงซวงดังขึ้น ข้าไม่ไปคุกข้าไม่ไป ข้าไม่ได้ลอบทำร้ายพระสนมซูเฟยอะไรนั่นกระทั่งนางเป็นใครข้ายังไม่รู้โมอิงซวงใส่หน้าด้วยความหวาดกลัวมองดูองครักษ์ร่างสูงใหญ่ที่ล้อมอยู่ตรงหน้าตกใจจนแข้งขาอ่อนแม้นางจะไม่รู้แต่ก็เข้าใจว่าคุกนั้นส่วนมากหากเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้เข้าไปแล้วก็เท่ากับว่าอยู่บนเส้นทางแห่งความตายนางยังไม่อยากตายโม่เว่ยหยุนที่เมื่อแรกยังเห็นได้ชัดว่าอยู่ข้างนางตอนนี้กลับถอยไปยืนอยู่อีกข้างไม่มีท่าทางที่จะปกป้องนางเลย ท่านอ๋องท่านต้องเชื่อข้านะข้าไม่ได้ลอบทำร้ายพระสนมอะไรนั่นท่านไปช่วยขอร้องฮ่องเต้ทีช่วยข้าด้วยโม่อิงซวงกระตุกปลายแขนเสื้อโม่เว่ยหยุนคล้ายกำลังร้องขอความช่วยเหลือแต่เขากลับกระชากออกอย่างแรงเมื่อครู่เจ้าออกจากงานเลี้ยงมานี่ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้าทำอะไรจะไปร้องขอความเห็นใจให้ได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นบนกริชยังสลักอักษรมู่หากเจ้าสองพี่น้องร่วมกันลงมือข้าจะรู้ได้อย่างไร ท่านอ๋องข้าไม่ได้ทำจริงๆท่านต้องช่วยข้าข้าไม่อยากเข้าคุกขอร้องท่านช่วยข้าโมอิงสวงน้ำตาไหลร่วงพอเมื่อครู่คนผู้นี้ตอนอยู่ในห้องโถงยังคอยเป็นห่วงเป็นใยนางเหตุใดเพียงแวบเดียวก็ไร้ความรู้สึกกับนางเช่นนี้โมอิงซีปลายตามองดูโมอิงซวงที่ร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่าแวบหนึ่งแล้วหันมองไปทางซื่อเซินไฮ ซื่อกงกงพระสนมซูเฟยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เผชิญหน้ากับคำถามจากโมอิงซีที่สีหน้าไม่เปลี่ยนซื่อเซินไห่รู้สึกไร้คำพูดขึ้นมาทันทีพระชายาอี้ยายจึงยังสงบนิ่งได้ถึงเพียงนี้ทั้งที่ถูกกล่าวหาว่าลอบทำร้ายพระสนมซูเฟยยังสามารถถามคำถามเขาด้วยความนิ่งสงบเช่นนี้ได้ตัวเขาเองเพิ่งเคยเห็นสตรีเช่นนี้เป็นครั้งแรก อาการบาดเจ็บหนัก เสียเลือดมาก แต่หมอหลวงตรวจดูอาการแล้ว ไม่ได้รับอันตรายในจุดสำคัญ โมอิงซีพยักหน้า ลูบปลายคางพลางครุ่นคิด ดูเหมือนผู้ลอบสังหารไม่ได้คิดที่จะเอาชีวิตของเย่ซินหลาน มิฉะนั้นจะต้องไม่ไว้ชีวิตนางแน่ สามารถพูดได้ว่าการลอบทำร้ายไม่ใช่จุดประสงค์หลัก แต่การใส่ร้ายเธอและมู่อิงซวงต่างหากที่เป็นจุดประสงค์หลักของเรื่องนี้ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ